วิธีนี้จะทำให้ไข่เป็นแพสวยด้วยค่ะ เอาไว้ใช้กับการทอดผักอื่นๆได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีการทอดไข่ชะอม ทอดยังไงให้เนื้อแน่น นุ่มเด้ง ไม่อมน้ำมันนะคะ เคล็ดลับง่ายมากๆ เดี๋ยวมาดูวิธีทำในคลิปกันเลยนะคะ ทานกับน้ำพริกกะปิ โอ้โห อร่อยมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานจะเด็ดชะอมให้เรียบร้อย แล้วนำไปล้างน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอากรรไกรมาตัดให้ชะอมเนี่ยเขาเส้นเล็กบางลงนะคะ เขาจะได้ไม่ เส้นยาว เดี๋ยวติดคอ แล้วก็จะดีในการทอดด้วยค่ะ เราก็ซอยให้ไข่เขาให้ตัวชะอมเขาเส้นเล็กก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เคล็ดลับตรงนี้เลยค่ะ เราจะทำให้ไข่ชะอมไม่อมน้ำมันเนี่ย เจ๊ปานจะใส่แป้ง เจ๊ปานใช้แป้งข้าวโพด เพื่อนๆใช้แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งอะไรก็ได้นะคะ เราจะคลุกให้ตัวไข่กับตัวแป้งเนี่ยเขาคือแป้งอะเคลือบไข่ เพราะว่าเวลาเคลือบแล้วน้ำมันเนี่ยจะไม่เข้าไปแทนเนื้อจะไม่เข้าไปอมอยู่ในตัวชะอมนะคะ เราก็คลุกให้ทั่วๆเลย แบบนี้ค่ะ เอาไว้ใช้กับการทอดผักอื่นๆได้เลยนะคะ เวลาจะทอดอะไรที่มันเป็น แบบเนี้ย เราจะเอาแป้งมาคลุกก่อนนะคะ เตรียมไข่สำหรับทอดเลยค่ะ เจ๊ปานใช้ไข่เบอร์ใหญ่ 2 ฟองน่าจะเอาอยู่สำหรับชะอม 1 กรัม รสชาติเหยาะน้ำปลาตามชอบเลยนะคะ ตีไข่ให้แตกก่อน แล้วนำชะอมที่เราเคลือบแป้งเมื่อกี้นะคะ เอามาใส่เลย คลุกเคล้าให้ทั้งหมดเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน พร้อมทอดเลยค่ะ วิธีนี้จะทำให้ไข่เป็นแพสวยด้วยค่ะ แล้วก็ทำให้ไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ สุกด้านล่างแล้วกลับด้านได้เลย ตอนนี้ไข่หอมไป9บ้าน8บ้านเลยค่ะ เราก็ต้องค่อยๆกลับไปนะคะ ไม่กลับบ่อยเพราะเดี๋ยวจะ ไม่เป็นทรงนะคะ แล้วก็ ที่ต้องกลับเพราะว่าไข่ด้านในเนี่ยมันหนานะคะ อาจจะยังไม่สุก คอยเฉาะๆเพื่อให้ ฟองอากาศเข้าไปนะคะ เนื้อไข่ด้านในจะได้สุกด้วย ทอดจนมั่นใจว่าไข่สุกทั่วแล้ว เราก็พร้อมทานแล้วค่ะ นำไข่มาหั่นเป็นชิ้นนะคะ จะทานง่ายกว่า แล้วก็ได้ไข่ที่ดูน่าทานขึ้นด้วยค่ะ โอ้โห เจ๊ปานบอกเลยว่าเนื้อแน่นมาก แล้วก็กรอบนอกนุ่มในมากเลยค่ะ ไข่ชะอมสูตรนี้รับรองว่าไม่อมน้ำมัน เนื้อไข่แน่นๆ กรอบนอกนุ่มใน ดีมากเลยค่ะ ทำง่ายด้วยค่ะ เจ๊ปานบอกเลยว่าเป็นไข่ชะอมที่น่ากินเนื้อนุ่มเด้ง แล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ จิ้มกับน้ำพริกกะปิ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ